ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆของสวีเดนจ้ากลับมาแล้วจ้ากับ Time to be happy Channel จ้าพี่น้องจ้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้อ่าสวีเดนแดดออก แดดออกดีดีจ้าพี่น้องจ้าเป็นจังไดแน่นอพี่น้องจ้าสำบายดีสุคนบ่นอจ้า <laughs> หลังจากหลังจากไอ้ส่งท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ้าไอ้ กะ ทุกๆหม่องกะสิบ่ต่างกันเนาะจ้ากะมีเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าพี่น้อง กะอ่า เล็กกะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทุกอ่าคำอวยพรเนาะจ้าพี่ๆน้องๆเฮาเข้ามาจ้าเล็กก็ขอให้พี่ๆน้องๆเฮามีความสุขคือกันจ้าแล้วก็ อ่าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะจ้าที่ ที่หวังนะจ้าพี่น้องจ้าก็คือคือปีปีเก่ามันผ่านผ่านพ้นไปแล้วสิ่งสิ่งบ่ดีก็ให้มันลายไปนำปีปีเก่านะจ้าพี่น้องแล้วก็เฮามาต้อนรับ อ่าสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะจ้าพี่น้องสองพันยี่สิบเอ็ดก็ให้มีแต่แนวดีๆเข้ามานะจ้าพี่น้องก็เริ่มต้นเริ่มต้นอ่าพุทธศักราชใหม่จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สู้ฝ่าฟันมันไปนะจ้าพี่น้องคือเล็กนี่ตอนนี้ก็คือ บ่มีเวียกมีงานล่ะจ้าพี่น้องบ่มีเวียกมีงานก็ยิ่งเข้ามาช่วงที่ว่าไอ้โรคโรคหลายเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าโรคที่เฮาฮู้กันเนาะจ้ะพี่น้องไอ้ โรคไอ้เลขสิบเก้านี่จ้ะ หวยออกหันนี่ล่ะจ้ะพี่น้องหนึ่งเก้า <laughs> โอ้ยจ้ะไอ้ เลขอ่ามื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกจ้ะพี่น้องไอ้อากาศดีดีจ้ะพี่น้องแล้วก็ เล็กก็ ไอ้ยังทันได้มีหยังมามาให้เบิ่งให้ชมดอกจ้ะพี่น้องก็สิอยู่บ้าน นี่ล่ะจ้ะวิถีชีวิตของเมียฝรั่งคนหนึ่งที่ว่ายังทันได้ เอ่อยังทันได้ยังทันได้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะพี่น้องงานการก็ยังทันได้มีเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ มีแต่กำลังสิกำลังสิขอขอเงินเงินรัฐบาลกินอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ก็ได้เข้าประชุมทุกมื้อแต่มื้อนี้ก็สิเข้าช่วงบ่ายจ้ะพี่น้องสิสิได้เข้าช่วงบ่ายแล้วก็ อ่าก็สิมีประชุมอาอาทิตย์ละอาทิตย์ละสาม สามสี่มื้อละจ้ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมร่วมเขา ร่วมร่วมกันนำเขาจั่งสิได้เงินเขาเนาะจ้ะพี่น้อง พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาพอได้ <laughs> ค่าผงชูรสนะจ้ะพี่น้องดีกว่า ดีกว่าบ่มีบ่มีรายได้เข้ามาเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็คือว่าล่ะเฮาก็เรียนภาษาไปมันบ่ได้ว่ามันสิง่ายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ บ่ยอมแพ้จ้ะพี่น้องสู้ๆกันไปจ้ะบ่ว่าแต่อยู่เมืองนอกบ่ว่าแต่ผู้ใดเนาะจ้ะพี่น้องก็สู้ฝ่าฟันกันไปให้ได้เนาะจ้ะพี่น้องผ่านวิกฤตมันไปให้ได้ทุกคนเล็กเป็นกำลังใจให้คือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคเดี๋ยวเล็กพาออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปดูข้างนอกอากาศแต่ว่าหิมะบ่ตกหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่ามีมื้อนี้แดดออกพี่น้องเดี๋ยวเล็กพาพาไปเบิ่งไอ้พาไปเบิ่งหิมะกับ กับแสงแดดจ้ะพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด จ้าพี่น้องจ้าเบิ่งแสงแดดพระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นในดีดีจ้าพี่น้องพระอาทิตย์ขึ้นดีไอ้ ไอ้นี่หิมะจ้าพี่น้องเล็กบ่มีหยังไอ้มาให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า พากันไอ้นี่เดี๋ยว ถ้าถ้าถ้าแดดมันออกถ้าแดดมันออกดีดีจังซี่จักหน่อยก็ละลายจ้ะพี่น้องอู้เย็นจ้อยๆจ้ะเย็นมือจ้อยๆพี่น้องจ้า <coughs> โอ้ย บ่บ่แม่นว่าไอ้แดดแดดออกจั่งซี้สิบ่หนาวเดะจ้ะพี่น้องแดดออกก็หนาวจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเล็กสิไอ้ถ่ายไปเบิ่งตะเว็นทางพู้นให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เย็น เบิ่ง <laughs> หิมะเป็นแผ่นเป็นแผ่น